สวัสดีครับ ผมอาจารย์บอล วันนี้ผมจะมาติวสอบหลักสูตร IC License ในบทนี้เราจะมาปูพื้นฐานกันก่อน เพื่อสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐาน ได้มีพื้นฐาน พอสมควรในการที่จะติวหลักสูตร IC License ในบทต่อๆไป โดยทุกคนจะได้มีพื้นฐานเท่าเทียมกัน เรามาดูกันครับ หลักสูตรนี้ชื่อว่าหลักสูตร IC Plain Product IC Plain Product มีทั้งหมด 100 ข้อ ต้องสอบให้ผ่าน 70 ข้อครับ 70 ข้อต้องสอบให้ผ่าน และใน 70 ข้อนี้จะมีจรรยาบรรณอยู่ 20 ข้อ ซึ่งจรรยาบรรณจะต้องสอบให้ผ่าน 14 ข้อนะครับ เมื่อสอบผ่านจรรยาบรรณ 14 ข้อ บวกกับอย่างอื่นอีกนะครับ รวมกันแล้วสอบผ่านทั้งหมด 70 ข้อ ก็จะเท่ากับสอบผ่านหลักสูตร IC License ทันที โดยแต่ละหมวดมีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันครับ หมวดที่ 1 นะครับ ความรู้พื้นฐาน ความรู้พื้นฐานออก 30 ข้อ หมวดที่ 2 ครับ เราเรียกว่าจรรยาบรรณนะ ออก 20 ข้อ ต้องผ่าน 14 ข้อ หมวดที่ 3 ครับ ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนออก 50 ข้อ ทั้งหมด 100 ข้อ เรามาปูพื้นฐานกันก่อนนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องรู้นะครับ หุ้นมีสถานะความเป็นเจ้าหนี้หรือเป็นเจ้าของ หุ้นมีสถานะความเป็นเจ้าของครับ และเป็นเจ้าของบริษัท หรือกิจการด้วยนะครับ เป็นเจ้าของบริษัทหรือกิจการด้วย พูดง่ายๆก็คือมันย่อมาจากคำว่าหุ้นส่วนนะครับ หุ้นส่วน หุ้นส่วน หุ้นเนี่ยนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆคือ ถ้าเรา ลงทุนนะครับ โดยที่ มีนาย A กับนาย B ร่วมกันเปิดร้านกาแฟ คนละ 1 ล้านบาท ทั้งคู่จะมีหุ้นส่วนกันคนละ 50% หรือคนละครึ่งนั่นเอง ซึ่งเวลา จ่ายผลประโยชน์กันเนี่ย ก็จะจ่ายให้คนละครึ่ง นะครับ หรือคนละ 50% นั่นเองครับ นี่แหละครับคือหุ้นส่วน ของกิจการหรือหุ้นส่วนของบริษัท ต่อไปครับ เรามาดูหุ้นกู้ หุ้นกู้ครับ หุ้นกู้ มีสถานะความเป็น เจ้าหนี้ครับ เจ้าหนี้ของบริษัท เจ้าหนี้ของบริษัท คือ ใครที่ถือหุ้นกู้เนี่ยจะถือว่าเป็นเจ้าหนี้ของบริษัท บริษัท จะออกหุ้นกู้มาเพื่อขอกู้เงินจากใครก็ตาม ที่มีเงิน ขอกู้หน่อย นะครับ โดยออกสัญญากู้หนี้ยืมสินมาเป็นหุ้นกู้ นั่นเองครับ ต่อไปครับ พันธบัตร รัฐบาล พันธบัตร รัฐบาล ถือว่า มีสถานะความเป็น เจ้าหนี้ เช่นเดียวกันครับ เจ้าหนี้ แต่เป็นเจ้าหนี้ รัฐบาลนะ เจ้าหนี้รัฐบาล พันธบัตรรัฐบาลมีสถานะความเป็นเจ้าหนี้ รัฐบาล ซึ่ง หมายถึงว่าใครที่ถือพันธบัตรรัฐบาลเนี่ย ก็คือถือสัญญากู้หนี้ยืมสินที่รัฐบาลขอกู้เงินไว้จากคนคนนั้นอยู่ เวลารัฐบาลเขาขอกู้เงินเพื่อเอาไปทำโครงการอะไรบางอย่าง เขาจะออกพันธบัตรรัฐบาลออกมา เพื่อขายให้กับประชาชน ใครที่มีเงินก็ให้รัฐบาลกู้ เมื่อรัฐบาลกู้แล้ว ก็เอาไปทำในโครงการต่างๆ โดยที่สัญญากู้หนี้ยืมสิน จะมีชื่อเรียกว่า พันธบัตรรัฐบาล นั่นเองครับ ต่อไปครับ ตราสารทุน ตราสารทุน มีสถานะความเป็น เจ้าของครับ และเป็นเจ้าของบริษัทด้วย แต่ต่างกันกับหุ้นครับคือ มันเป็นภาพรวมภาพใหญ่ ของ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีสถานะความเป็น เจ้าของบริษัท ซึ่ง หุ้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน ตราสารทุนนั้น นะครับ หุ้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตราสารทุนนั้นนะครับ ยังมีอื่นๆอีกมากมายนะครับ แต่เราจะพูดถึงแค่หุ้นก่อนในบทปูพื้นฐานนี้ ต่อไปครับ ตราสารหนี้ มีสถานะความเป็นเจ้าหนี้ครับ เจ้าหนี้ แต่ ไม่ได้เจ้าหนี้บริษัทหรือเจ้าหนี้รัฐบาลครับ เป็นเจ้าหนี้ทุกอย่างเลย ทุกอย่างที่มีสถานะความเป็นเจ้าหนี้ ถือว่า เป็นตราสารหนี้ทั้งหมด ทั้งหุ้นกู้ ทั้งพันธบัตร ต่อไปครับ ต่อไป เรามาดูครับ เงินเฟ้อ เงินเฟ้อคืออะไร เงินเฟ้อบางคนอาจจะบอกว่าค่าเงิน ลดลง เราจะไม่พูดกันแบบหลักการแบบนั้น มันดูยากเกินไป เราพูดกันง่ายๆ คือเงินเฟ้อคือ ของแพงครับ ของแพง ของแพง เช่น ปีนี้ต้นปีน้ำราคาขวดละ10 บาท ปลายปีน้ำราคาขวดละ15 บาท ทั้งปี เท่ากับว่า เงินเฟ้อ 50% ครับ 50% เพราะราคาขึ้นมา5 บาท คือขึ้นมาครึ่งหนึ่ง คือ 50% นั่นเอง นะครับ เท่ากับเงินเฟ้อ 50% ต่อไปครับ ตัวสุดท้ายแล้วของการปูพื้นฐานก็คือ ผู้แนะนำการลงทุน อันนี้คือใครนะครับ ก็คือผู้ที่มีใบอนุญาต IC นั่นเองครับ ผู้ที่มีใบอนุญาต IC นั่นเอง ใครที่สอบผ่าน IC และมีใบอนุญาต IC ถือว่า เป็นผู้แนะนำการลงทุน ที่ถูกกฎหมาย นั่นเองครับ ในครั้งต่อไปเราจะพูดถึงในบทถัดๆไป เริ่มตั้งแต่หมวดที่ 1 หมวดที่ 3 และไปหมวดที่ 2 เป็นสุดท้ายนะครับ ซึ่ง เราจะ ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับ การ ติวสอบ IC License สามารถ ติดตามดู ผมได้ ต่อไปเรื่อยๆ แล้วเราจะทำคลิปลงเรื่อยๆต่อไป ขอบคุณครับ